ก้อนว่าไงลูก นี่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 มาดาวก้อนมาแล้วดาวก้อนมาแล้วค่ะนี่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 เอ๊ะมอมมอมมอมมนี่วันนี้ดาวก้อนมีเพื่อนแล้วค่ะเพื่อน แล้ววันนี้เราก็มาอัปเดตนะคะ ห้องน้ำแบบไม่มีเสาค่ะ โอ้โห <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นว่าเราใส่เป็นคานเหล็กนะคะเพื่อนๆ ที่ที่เราทำห้องน้ำนี่ยังไม่มีไฟนะคะเพื่อนๆค่ะ ช่างก็พ่อหนาก็ไปเชื่อมเหล็กมาจากที่บ้านเนาะพี่ติ่งเนาะ เชื่อมเหล็กมาจากที่บ้านแล้วก็มาติดตั้งเลยนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้แม่ก้อยพาเพื่อนๆมาอัปเดตที่สวนนะคะบ้านไร่แม่ก้อยพาทำนะคะเราทำห้องน้ำแบบไม่มีเสาค่ะเพื่อนๆค่ะนี่วันนี้แม่ติ่งคนสวยมาทำนะคะ ช่วยแต่เช้าเลยค่ะเพื่อนๆห้องน้ำสองห้องนะคะเพื่อนๆค่ะสวยไหมคะเพื่อนๆแต่นี่ความคืบหน้านะคะนี่แล้วก็ ขึ้น โครงหลังคาแล้วเรียบร้อยใส่เป็นกระเบื้องลอนคู่นะคะเพื่อนๆเป็นสีกระเบื้องสีเทาธรรมดานะคะเรียบๆให้กลืนกับ บรรยากาศธรรมชาติที่สวนของเราค่ะเพื่อนๆนี่เป็นไงคะเพื่อนๆชอบไหมคะ นี่ โอ้โห สวยมากๆเลยนี่ดูดูซะก่อน น้ำประปาก็ยังไม่มีนี่เพื่อนๆค่ะที่สวนเนาะหลายท่านมาบุกเบิกทำสวนเนาะก็จะน้ำไม่มี ไฟไม่มี น้ำไม่มีเราก็ขุดเอง ช่างก็ต้องไปตักน้ำ <laughs> ธรรมชาติมาก ช่างบอกงานก้าวหน้ามากๆเลยห้องน้ำในฝันของชาวสวนหลายคนนะคะ มาทำสวนแล้ว <laughs> อยากทำสวนอย่างเพลิดเพลินแนะนำว่าต้องทำห้องน้ำเลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็เสียม เสียมเสาแล้วเนาะแบบเสียมให้ขึ้นคมเขาจะได้ฉาบพี่ๆที่ทำห้องน้ำให้ท่านทำอะไรกันบ้างนะคะวันนี้เนาะ นี่เราราดน้ำทำอะไรคะพี่ติงคะ จะฉาบปูน
เปียกแล้วมันแห้งเร็ว
อ๋อ
ขึ้นปูนแห้งไว
ค่ะ นี่แม่ติ่งก็ผสมปูนแล้วเรียบร้อย เราเข้ามาในห้องน้ำนะคะเพื่อนๆโอ้ใหญ่มากเพื่อนๆ โอ้นั่งได้สบายนะคะแล้วเราเป็นเกือบกระเบื้อง นี่ค่ะเพื่อนๆหลังคาใสนะคะเพราะว่าเรายังไม่มีไฟเนาะ ก็จะมีสั่งไฟโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆสั่งมาเป็นแบบ โซลาร์เซลล์แบบเป็นจานดาวเทียมจานอะไร ยู เอฟ โอ นะคะสวยอยู่ค่ะเดี๋ยวแม่ก้อยจะรีวิวให้ดูนะของยังไม่มา นี่แม่ติ่ง สาดน้ำแล้วทั่วทั้งจุดที่เราจะฉาบเลยใช่ไหมคะพี่ติ่งคะ
จ้า
นี่ออกมาข้างนอกแล้วค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โหเปียกดี อ่ะอีกห้องหนึ่งโอ้ห้องนี้ห้องนี้ฉาบแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้งานไวมากที่จริงพ่อหนาเราทำงานไวมาก นี่ค่ะ ฉาบแล้วสวยมากเลย นี่ก็จะมีช่องแสงเข้ามานะคะถ้าเราไม่ใส่กระเบื้องกระเบื้องรอนกระเบื้องใสอย่างนี้นะคะ เนี่ยก็อย่างนี้เข้ามาอย่างนี้เนาะ แล้วก็ยังมีช่องช่องแสงช่องลมอีกนะคะ ช่องลมแม่ก้อยก็ใส่ข้างละสามอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แล้วก็เกาะอย่างนี้ สวยทำมาแต่บ้านเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเรายังไม่มีไฟนะคะ ล็อก คล้อง หลังคาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆภายในห้องที่เรา ฉาบปูนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหวันนี้เราก็ได้กระเบื้องมาแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้พ่อหนาเขาปูกระเบื้องให้ด้วยเนาะ โอ้โหใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆใหญ่มากนี่ ประตูห้องน้ำออกนะคะให้เพื่อนๆดูอีกครั้งเนาะ นี่ มาแล้วค่ะห้องน้ำในฝันของใครหลายคนนะคะ ก้าวหน้าทุกวันเลยนี่ โอ้ใหญ่มาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆดู รอบๆนะคะเป็นยังไงเอ่ย นี่ค่ะนี่ก็เสียมเสาไปแล้วนะคะเพื่อนๆเสียมข้างนอกค่ะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้เย็นสบายมากเลย ตรงนี้เย็นสบาย โอ้ ว่ายังไงคะแม่ก้อยเย็นสบายนี่ให้เพื่อนๆดู location ที่สวนเราซะก่อนโอ้ลม เย็นมากค่ะเพื่อนๆนี่ห้องน้ำนะคะตอนแรกว่าจะเป็นคานไม้นะคะก็ ในสวนก็จะปลูกเยอะไปเนาะเป็นคานเหล็กสะดวกกว่า ปูกระเบื้องค่ะวันนี้ปูกระเบื้องจะได้ ปิดประตูเนาะนี่ด้านข้างอีกด้านหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ปู หลังคา แล้วก็เหลือฉาบข้างนอกเนาะ <laughs> ทั้ง นี่ฉาบ location เราดีมาก ว้าว สบายสบายเย็นๆนี่น้ำค่ะขุดแล้วก็ได้น้ำค่ะเพื่อนๆ คือต้องขุดขุดลึกแล้วแบบก็น้ำก็มาอย่างนี้เลย ขุดวันแรกไม่มีน้ำนะคะวันที่สองน้ำมาเลยค่ะเพื่อนๆปลูก ไผ่กิมซุงไว้สองต้นค่ะเพื่อนๆทนแล้งค่ะก็น่าปลูกมากๆปลูกที่ทางตั้งแต่โคราชมาที่ชัยภูมินะก็จะมีเหมือนเหมือนกันเราจะมีปัญหาเหมือนเหมือนกันคือเรา พบว่าดินของเราเค็มนะคะ อยากปรับปรุงไวๆก็ถมดินเพิ่มอย่างตรงนู้นนะคะแม่ก้อยถมถมดินใหม่เพิ่มเป็นหน้าดินดีๆนะคะเพื่อปลูก มีมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะแล้วก็มีมะนาวด้วยนะคะถ้าถมแล้วก็ปลูกเลยก็ไวดีนะคะแต่ถ้าเราแบบปรับปรุงพัฒนาดินก็จะอาศัยเวลาหน่อยแต่ก็ดีค่ะเพื่อนๆดินจะค่อยๆดีนะคะก็คือปรับปรุงพัฒนาดินทำยังไงคะแม่ก้อยก็คือใส่ปูนขาวโดโลไมต์ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักขี้หมูขี้วัวต่างๆอะค่ะค่อยๆเติม จุลินทรีย์ตัวดีๆไปในดินของเราค่ะเพื่อนๆนี่ ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆ โอ้โห บรรยากาศยามเช้านะคะที่สวนแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆ สวยมากนู่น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 ดูสิแม่ก้อยมีคนเฝ้าสวนด้วยนะคนเฝ้าสวนของเราค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ลูกหมาน้อยจะเยอะนะคะเพื่อนๆไปหาหมาน้อยได้เลย <laughs> หมาน้อยจะเยอะมากๆก็คัดเป็นตัวผู้ตัวเมียบุคลิกดีๆนะคะ ได้เลย นี่ดากอนค่ะดากอน อะไรลูก อันนี้ตัวหนึ่งไดมอนด์นะคะ ไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆดากอนไปแล้ว ดากอน โอ้เพื่อนๆดู แป๊บเดียวเขาโตแล้วค่ะเพื่อนๆนี่จะมั่มเลยแบบว่า ประมาณสี่วันมั้งเนี่ยโตกว่าเดิมมากๆเพื่อนๆดูนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่สวนของเรานะคะยามเช้านะแม่ก้อยก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ ที่สวนของเราก้าวหน้าไปแบบไหนนะคะทำอะไรบ้างเนาะนี่ นี่ เดี๋ยวแม่ก้อยพาเพื่อนๆไปดูต้นมะม่วงต้นมะนาวนะคะเพื่อนๆขาที่เราปลูกกันไว้นะคะรอดไหมคะแม่ก้อยร้อนอย่างนี้เนาะ เป็น เรื่องที่ยากมากๆเลยค่ะเพื่อนๆการมาพัฒนาต้นไม้ใน พื้นที่ที่แล้งๆเค็มๆนะคะเพื่อนๆอืมแล้วก็มีโรงเรือนช่วยเขานะไม่มีจริงๆเพื่อนๆก็ต้องใช้ฟางคลุมนะคะเพื่อนๆ อ๋อแทงช่องามมากๆนี่ เคล็ดลับการปลูกมะม่วงหรือไม้ผลนะคะแนะนำให้เพื่อนๆขุดหลุมที่ใหญ่ๆมากเลยนะคะน่าจะเป็นแบบว่าเป็นเมตรคูณเมตรยังไหวเลยค่ะอย่าเล็กนะคะ เพราะว่าในระยะเวลาที่กว่าเขาจะติดดอกออกผลนี่เขาต้องการอาหารเยอะๆค่ะเพื่อนๆหลุมแคบไม่ดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มีหลายต้นเลย โอ้โหโอ้โหติดผลด้วยนะเพื่อนๆนะ นี่ โอ้โหโอ้โหคนปลูกก็ชื่นใจเนี่ยเตรียม แทงดอกออกมาอีกนะคะ โอ้ช่วงนี้เพื่อนๆก็มาให้ปุ๋ยน้ำปลาร้าได้เลยนะคะก็คือปลาร้าน้ำ อี เอ็ม กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตีไข่ใส่นม โอ้โหโอ้โห มะนาวค่ะ <laughs> ติดดอกแล้วนะ ช่วงจะร้อนเนี่ย แบบเพื่อนๆควรจะใส่ปุ๋ยบำรุงดูแลตั้งแต่ทางดินเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยทางโคนอย่างนี้เลยเพื่อให้เขาติดดอกออกผลในช่วงแบบ ช่วงหน้าร้อนที่จะถึงเนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ผลผลผลเป็นมะนาวแป้นค่ะเพื่อนๆ จุดค่ะแม่ก้อย จุดเลยค่ะ ดอกทั้งนั้นค่ะอืม โอ้โหโอ้โห มีหลายสายพันธุ์ค่ะมีงามเมืองย่ามี อาร์ ทู อี ทู มีน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้มันนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นที่แม่ก้อยรีวิวอยู่นี่เป็นมหาชนกนะคะเพื่อนๆไข่ สังหุ่นนะคะขาวๆนวลๆลำตรงๆนะคะสวยค่ะเพื่อนๆมะขามเทศจัมโบ้มะขามเทศสีชมพูฝรั่งกิมจูนะคะ ละมุด นี่ พุทราสามรสแม่ก้อยเชอรี่ค่ะเพื่อนๆเชอรี่เชอรี่เหมือนกัน เราจะปลูกให้เขาเป็นแบบเป็นเตี้ยๆนะคะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงให้สูงนะคะ อ๋อนี่นี่จะเป็นจุดที่หน้าฟาร์มนะคะโอ้หูกวางหูกวางแม่ก้อยสลัดใบละเตรียมแทงยอดใหม่แล้วเหมือนไหมเหมือนหูกวางจริงๆนะเพื่อนๆนะก็จะบอกว่ามาตอนแรกนะแบบช่อดอกยังสั้นๆอยู่เลยค่ะตอนนี้ช่อดอกยาวมากเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะน้ำปลาร้า กับไข่หนึ่งฟองนะคะแล้วก็ ตีตีตีใส่กันอยากให้ออกดอกดีๆก็ใส่นมสักหนึ่งกล่องนะคะเดี๋ยวแม่ก็จะวางสูตร เร่งดอกติดผลดกๆให้ด้วยนะคะเป็นคลิปบำรุงมะนาวบำรุงมะม่วงนะคะเห็นผลดีมากนะคะ
มะนาวแตกดอกเยอะเลย
มะนาวแตกดอกเยอะมากๆเลย พ่อกุ้งดีใจ
มะนาวก็ได้กินแล้วนะ
ไหนครับพ่อ
มะนาวมะนาวหลายลูกนะ
โอ้
เนี่ยใส่สูตรรสดก
ใช่
กำลังแตกยอด
ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆเราปุ๋ยชีวภาพเลย
เนี่ย กำลังแทงยอดแทงยอดทั้งนั้น แล้วก็ดอกดอกนี่ก็โอเคถ้ามีดอกนะ
นี่ก็คือกระเบื้องค่ะที่แม่ก้อยเตรียมไว้แล้วค่ะก็เป็นกระเบื้องเก่าที่เหลือจากการปูพื้นระเบียงหน้าบ้านค่ะเด็กนะคะเตรียมปูพื้นเทปูนรอบนอกห้องน้ำค่ะนี่กำลังเกิดปัญหาแล้วนะคะ แม่ติงที่ให้ หมาเรามา หมาหายไปหนึ่งตัวค่ะเพื่อนๆนี่ พวกกุ้งเดินหาหมาใหญ่เลยหมาหาย แม่ติงที่ทำห้องน้ำท่าน เอาหมามาให้เราค่ะ ให้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัว หายไปแล้ว งานเข้าแล้วพ่อกุ้ง เดินหาหมาทั้งสวนเลย มันใช่เรื่องไหมเนี่ย เจ้าของก็เพิ่งอุ้มมาให้เนี่ยหมาหาย นี่ยังเหลือแค่สองตัวนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ยังเหลือแต่ดากอน นี่นี่นี่ แต่ดากอน ดากอน อีกตัวหนึ่งหายไปไหนลูก งานเข้าละหมาหายหมาหาย ค่ะ หายไปไหนอะคะพี่ติ่งเดินหาหลายรอบแล้วเนี่ย อะไรหนูอะ โอ้ ตัวอื่นเขาก็อยู่สวนดีๆนี่แหละเพื่อนๆตัวนี้ไปไหนเนี่ยช่วยกันหาใหญ่เลยค่ะช่างช่างไม่ทำห้องน้ำแล้วช่างก็หาหมาให้เหมือนกัน <laughs> เอากุ้งเอากุ้งก็หาหมาหลายรอบแล้ว เอาละ หาหมาค่ะหมาหายค่ะหมาหายเขาก็อยู่กันมูมูมิมินะ เขาไม่ไปทั่วนะตัวเองใช่ไหมลูกใช่ไหมลูก อืม
ที่ออกไปได้
อ่าหมาหาย
ถ้าออกไปอยู่ก็เท่านั้นแหละเนาะ ไอ้ยางมันได้แค่นั้นนะเนี่ย
หมาหายค่ะ งานเข้าแล้วเรามาหาก็มา ทำงานกันต่อ หาหมาไม่เจอคาดว่าเดี๋ยวเขาคงจะมาเองค่ะเพื่อนๆเพราะว่าได้ ได้ขุนข้าวเขาไปอยู่เดี๋ยวเขาหิวเขาคงจะกลับมา อันนี้เป็นการก่อปูน ปูนฉาบนะคะพี่ติ๋งเนาะ ผสมยังไงคะพี่ติ๋งคะ
ผมใส่หก
สายหก
หกคู่กี
หกปุ้งกี
ปูนหนึ่งถุง
ปูนฉาบหนึ่งถุง
ที่นั่นบอกนั่นไหน
<laughs> เดี๋ยว ช่างช่างยังสงสัยเลยเพราะว่าถ้าเราหมามาให้เราเนาะก็สงสัยหมาหาย ใส่น้ำเท่าไหร่เนี่ยคะพี่ติ๋งคะ
ใส่น้ำถังสีใบใหญ่น่ะ
อ๋อถังสีใหญ่ถังสีสิบยี่สิบลิตรนี่แหละค่ะเพื่อนๆนี่ห้องน้ำสองห้องของเราค่ะเพื่อนๆพวกกูไปหาที่ถนน บนถนนหลวงมาเลยค่ะไม่เจอค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ ช่างของเรา ก็ ไม่ได้ทำงาน <laughs> ไปหาหมาเป็นไงพ่อกุ้งไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นหรอกว้าย <laughs> เจอแล้วเจอแล้วอุ้ยหาเป็นชั่วโมงชั่วโมง โอ้เจอแล้วค่ะเจอแล้วโอ้
ไปนอนไปนอนซุก
นอนซุกใครเป็นคนเจอเนี่ย
ก็ร้องเสียงเสียงร้องขึ้นมา
อ๋อ
ร้องหา หิวแล้วมั้ง
หิวหิวหิว
ไป
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะโอ้ย <laughs> โอ้ยหาหมาเป็นตั้งโดน เขายังเขายังใหม่อยู่เขายังไม่คุ้นกับเราค่ะ
ดมดม ดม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 
โกเด้นอย่าเพิ่งไปไหนลูกเข้าสวนก่อนจอยอยจอยอยอยหาตั้งนานอืม
ไม่หมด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 
มาแล้วหิวหลังจากที่หายไปจากเรานาน กลับมาก็กินน้ำเลย
กินดีกว่าไดมอนด์นี่ ไดมอนด์ยังไม่กินเท่านี้เลย โอเคให้เขานอน
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคน แม่ไปก่อนนะ แล้วไปเจอกันไปก่อนไปก่อน <laughs> ไปก่อนลูกไปก่อน เดี๋ยวแม่ไปก่อน ไปก่อนนะ